รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening.
Food Feed.
กระแสของ food truck เนี่ยมันมาแรงมากๆเลยจำได้ไหมว่ารายการของเราเนี่ยพูดถึง food truck ไปกี่รอบแล้ว
โอ้โหเยอะมากอะตลอดพาไปกินเบอร์เกอร์ไปกินของปิ้งย่างอะไรก็คืออยู่ใน
อ่า
food truck เก๋ๆตลอด
หรือว่าไปงานอีเวนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็เจอ food truck ตลอดเวลาวันนี้เราก็จะพูดถึง
ใช่
food truck อีกเนี่ยแหละแต่ food truck ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแบบ
อืม
food truck ธรรมดาไก่กาทั่วๆไปเป็น
อ่า
big food truck
แย่
คันใหญ่มากเลยซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่กันที่แถวแถวศาลาแดงสีลมนี่แหละ
ใหญ่มาก ค่ะ บ้านน็อต
แถวบ้านผมใกล้ๆเลยตรงนี้เนี่ยมี
<laughs>
big food truck คันใหม่เพิ่งมาเปิดเลยเป็นร้านพิซซ่าครับพี่ครับด้านหลังของเรานี่เองครับชื่อว่าพิซซ่า
อืม อืม โอ้ มัสเลีย
มาซิเลียอ๋อ
จะบอกว่าเป็น food truck ที่แบบตั้งแบบเด่นมาก แล้วก็มีโต๊ะอะไรแบบชิลๆ
ครับ
มันไม่เหมือน food truck ทั่วไปอ่ะ
ใช้คำว่าบรรยากาศของร้านเนี่ยดีมาก
อืม ใช
เหมาะแก่การมาแบบเลิกงานแล้วก็มาทานกับเพื่อนๆหรือว่าเออเลิกเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
่ อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันด้านในเลยฮะ
ไป อื
เป็นยังไงล่ะโอ้โห
ม
big food truck
ไม่แต่เดี๋ยวนะ ก่อนจะเจออันนี้คือบรรยากาศน่ารักมากเลยเหมาะการถ่ายรูปอ่ะ อยากถ่ายรูปเลยอ่ะ
ถ่ายให้ปะล่ะไม่แต่จริงๆครับคุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยดีจริงๆคือมีต้นไม้ใหญ่ที่แบบปกคลุมมาแล้วทำให้ร่มรื่นนะฮะแล้วก็มี
<laughs> อยาก ใช่ มี
food truck
ตกแต่งไฟเออ
คันใหญ่ๆมาจอดตรงนี้ข้างในมีเตามีไฟแบบที่พี่ติวบอกดีมากนะ
ไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่แล้วเวลาจะมาสั่งนี่เขาก็มีอันเนี้ยคือทุกอย่างอะดีไซน์จากรถรถมาหมดเลยนะ เหมือนเป็นฝาปิดแล้วก็เปิดออกมาเราสามารถสั่งเมนูอะไรได้ตรงนี้เลย
ฮะ ถูกต้องก็คือเมนูเนี่ยทำไว้ให้สำหรับคนที่สายตาสั้นโดยเฉพาะเลยก็คืออยู่ไกลอีกห้าร้อยเมตรก็มองเห็น
ก็มองเห็นใช
เพราะเมนูใหญ่มากจริงๆนะครับผมนี่คือบรรยากาศของร้านทั้งหมดเลยเอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในทรัคแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับว่าเออเป็นไงมาไงถึงแบบ
่ ค่ะ ถึงได้มีเอ่อใช่
ไอเดียแบบนี้เกิดขึ้น
โอเค และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กับเจ้าของร้านพิซซ่ามาเซเลียแล้วนะคะ เขาเป็นชาวอิตาเลียนแท้ๆเลยนั่นก็คือคุณลูก้านั่นเอง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเช้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Ciao
เช้า
Ciao belli, con
ค่ะ
not yeah
น็อต
no, con Tio.
อ่า
ใช่ค่ะอ่า
Welcome.
ถามก่อนเลยครับ คุณลูก้าครับผมว่าทำไมถึงจะต้องสร้างอะไรที่มันเป็นแบบ food truck ที่ใหญ่ขนาดนี้ครับ
The reason is because if you want to do the real pizza with the real quality
ครับ
that we want to do, we need the real oven
ฮะ
and need the big space to host a big real Italian oven on the truck.
ครับ ฮะ
อืม
The small one, if you can just fit the small oven and the quality and the pizza will be not the same like original
ครับผม
uh, pizza.
ครับผม
อืม
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยทั้งทั้งด้วยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย คือนอกจากที่จะได้คุณภาพที่แบบถูกต้องอะไรแล้วมันมันทำให้เราได้ภาพลักษณ์หรือว่าความเป็นเอกลักษณ์อะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับผมแสดงว่า
ใช่ครับ
Big Food Truck อันนี้เนี่ย คุณลูก้าเป็นคนดีไซน์มันเลยใช่ไหมครับ
Me and my partner, Mister Frederick, uh, which is my partner here, who is come from France. I'm from Italy, my partner is from France,
ครับ
that we design uh, this truck, uh, mix uh, Mediterranean and uh, Provençal taste.
อืม
อ๋อ ครับผม
So, Italy and uh, south of France match and mix.
ครับผมก็ทำให้เป็นมิสเลีย
อ่าเป็นแบบนี้ขึ้น
Exactly,
อ่า
มาแล้วน่ารักมาก
exactly.
เอ่อ what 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 is your favorite pizza?
My favorite pizza is depend of the day and depend of my mood.
อ่า
But uh, most of the time I like a spicy pizza
Oh yeah.
อ่าฮะ
uh, because my taste has become a little bit Thai.
อ่าฮะ
อ่าฮะ
So it, right now, this week, one of my favorites is pizza with anduja sausage.
อัน
And
อันดูยา
ดูยะ
yeah, anduja.
sausage
Anduja is sausage come from the south of Italy, from Calabria.
อ่า
อ่า
Is a pork meat
pork meat
mixed with chili.
อ่า yeah
อ่าฮะ
Then I put in the top of the pizza with the tomato and a little bit of scamorza cheese,
อ่าฮะ อ่า
อืม
basil in the oven. Soft, spicy, and really tasty.
แล้วถามคุณลูก้านิดนึงว่านี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ครับผม
How long been open?
I think, if I'm not wrong, we are open for fifteen or sixteen days.
อื ม
Just two, three weeks. And I think it's not ready. I think it's gonna be three weeks at this Friday.
โอ้
Very, very new in the Bangkok
ใช่
เพิ่งจะ
market.
ใหม่มาก
ครบสามอาทิตย์ละ
อะไรอย่างนี้feedback ของลูกค้า your customer เป็นไงบ้างครับ
I like to say the customers are very happy
อ่
right now.
โอ้
า
Right now, hopefully even uh, in the future.
อ่าฮะ ฮะ
<laughs>
เออ
โอเค งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณลูก้า
ค่ะ ไปเป็นเชฟ
เป็นเชฟทำพิซซ่าให้ทานหน่อยได้ไหมครับ
ให้เราหน่อย
Let's go cook together.
โอ้ yeah
โอเค
Tutto. <laughs>
ไปครับเชิญข้างในเลยฮะ
Let's go.
Too much โอเค เรากลัวค่ะ กลัวจะเยอะไป
อ่ามาแล้
เอ
ว
Ecco qua con Tio, con noi.
ครับ
Enjoy.
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ น่ากินมากเนาะ
ใช่
เรากินเลยได้ไหม ไม่ไหวแล้ว
เรา
<laughs> นี่คือฝีมือของติวกับน็อตนะคะเนี่ยเหรอ
ใช่
นี่นะคะ จะให้ดูใกล้ๆก่อนว่ามันแบบว่าจุยซี่ คือมันเยิ้มๆมากๆ
ใช
มันไม่ได้เป็นแบบว่าแห้งๆ
่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ใช้ส้อม
อืม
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 สิ่งที่อยู่ในมือผมนี่คือชิ้นที่สองกำลังจะหมดไปแล้วครับอร่อยมากจริงๆครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
คุณลูก้าครับผม
อืม
ฝากหน่อยสำหรับร้านร้านนี้ มี Facebook หรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับ
Yes, if you want to know where we're gonna move uh, from which event or which uh, area we're gonna be in the next weeks, just follow up us in the Facebook, which is Pizza Massilia uh, Facebook.
ครับ
Then uh, where it's easy to, ca- to catch up where we're gonna be.
ครับผม
อืม
Maybe you're gonna move in Hua Hin or for Chiang Mai
ครับ
อืม
Flower Festival. We have a lot of uh, festivals coming up, so we are we're planning for the next weeks to be in many areas, but basically, if you want to find us in the easy way, is uh, and right now in Silom, sorry,
อืม อ่
อ๋อ
Saladang,
า yeah
โอเค
M K parking lot.
here
ครับผม ก็คือง่ายๆเลยตอนนี้เนี่ย
<laughs>
ถ้าอยากจะรู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนหรือว่าจะอนาคตจะย้ายไปที่ไหนขับไปตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็เข้าไปดูได้ใน Facebook slash Pizza Massilia นะครับผม แต่ตอนนี้ถ้าใครอยากจะมากินแบบในกรุงเทพนะครับผมก็อยู่ในซอยศาลาแดงเนี่ยแหละ
ให้มาที่นี่เลยใช
อ่ยู่แบบในเวิร์กของร้านสุกี้ร้านหนึ่งยังไงเข้ามาแล้วกันครับผม
<laughs> สุกี้ร้านหนึ่งนะคะ
อ่า
วันนี้ติวกับน็อตก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ร้านพิซซ่าเมสเลียรวมถึงคุณลูก้ามากๆนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอร่อยมาก
ะ
And ciao.
เจ้าอ้าเจ้า
จ้า
Ciao.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening. Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Music Madden.
น็อตคะ
ครับผม
ช่วง Music Madden ในวันนี้พี่ขออนุญาตเอาใจตัวเองซะหน่อย
โอ้โห
จริงๆก็ไม่หน่อยหรอก เยอะเลยแหละ
เออ
แบบอินมากอยู่เรื่องนึงอินแบบสุดๆเลยอะตอนเนี้ย
อินสุดๆอยากจะให้น็อตเอาใจอ่ะจัดให้ก็ได้เรื่องอะไรว่ามา
อืม รู้ป่ะ เอ่อจำได้ไหมว่าพี่เคยพูดครั้งหนึ่งว่าพี่ชอบแนวเพลงแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบ house dance อะไรแบบเนี้ย
จำได้จำได้เพราะว่าวันก่อนผมเจอเพื่อนพี่เพื่อนพี่เรียกพี่ว่าติวขาตืด
นึกออกปะ อ่า จุดเล่นไม่มีเพื่อนฉันคนไหนไม่มีไม่มีว่าแล้ว
ฮะ <laughs> เออ
ไม่เรื่องที่จะบอกคือมีดีเจอยู่คนหนึ่งตอนนี้นะที่แบบว่าฮอตสุดๆฮอตมากมาแรงมากๆใครๆก็อยากจะร่วมงานกับเขา
เอาอย่างนี้คนคนนี้ผมขอเดาว่าเป็น
เออ
ดาวิดเกตตา
มันก็ฮอตนะอันเนี้ยแต่มันนานไปแล้วแต่ตอนนี้คนเนี้ยฮอตที่สุดฮอตกว่า
เหรอ มีอีกเหรอ
มีอีก
อายอมใคร
คนนี้เลยพูดไปก็แบบเขินอะ
เฮ้ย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 เราจริงอ่ะ
เขินนี่
ใครอ่ะ
นี่ฟังเพลงหรือชอบเขานะ
<laughs>
คนนี้เลยเคลวินแฮร์ริส
อ๋อเปิดเพลงดี
แซ่บ
<laughs>
เควินแฮร์ริสดีเจและโปรดิวเซอร์หนุ่มชาวสกอตแลนด์ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี เขาเปิดตัวในฐานะศิลปินเมื่อปี สองพันเจ็ด กับอัลบั้ม Create Disco ที่มาพร้อมกับเพลงดังๆ มากมาย อย่างเช่นเพลง Acceptable in the eighties และเพลง The Girls นอกจากเพลงตัวเองจะดังแล้ว เควิน แฮร์ริสยังสามารถเป็นคู่ featuring สุด perfect และพาศิลปินคนอื่นดังตามไปได้อีกด้วย
แหมหน้าตาดูชอบเขาจริงไม่แต่พอพูดมาเนี่ยผมพอจะจำได้แล้วคนนี้เคยทำงานเพลงให้กับรีฮันน่าด้วยกับ
อืม
We Found Love ใช่ไหมคนนี้ป่ะ
อ่าใช่ใช่แต่จริงๆยังมีอีกหลายศิลปินไม่ว่าจะเป็น Big John Neo Ellie นะและแต่ละคนนะมียอดวิวใน YouTube กว่า สิบ ล้านร้อยล้านเท่านั้น
จริงป่ะ
เออฮอตหมดอ่ะฮอตหมด
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็กซิลนะครับ เควินแฮร์ริสมีเอกลักษณ์แบบไหนอะพูดในแง่ของดีเจเนี่ย ในเรื่องของการใช้ Sound Design เนี่ย เรื่องของเออพวก Synthesizer ต่างๆเนี่ย ก็คือเขาก็ สร้างความแตกต่างมาตั้งแต่เอ่ออัลบั้มแรกแล้วนะครับ ซิงเกิลชื่อ Will Be Coming Back นะครับ ก็เพลงนี้จะ featuring กับเอ่อ Example ซึ่งเป็นวงที่ผมชอบอยู่แล้ว เป็นเป็นทุนเดิม แล้วก็เรียกว่าเป็นเพลงแรก ๆ เลยที่ผมได้ฟัง Calvin Harris ในในรูปแบบของ อี ดี เอ็ม ก็เลยชอบชอบซิงเกิลนี้เป็นพิเศษนะครับใช่เป็นยุคหลังๆ ก็จะเป็นเอ่อ Summer นะฮะ Summer ก็จะชอบ เพราะว่า Summer เนี่ยเรียกว่าเป็นเพลงที่มันมีเมโลดี้ที่คนสามารถร้องตามได้ได้ง่ายมาก แล้วก็คนจะจำได้ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลย เราเลยรู้สึกว่า เออเพลงนี้มันมันเจ๋ง
จริงๆแล้วแฟนพี่เนี่ยก็เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
แฟนพี่ที่เตะมวยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่แฟนที่เป็นดีเจไงเควินแฮร์ริสไง
อ๋อเป็นดีเจ อ่ะอ่ะจ่าจ่าแล้วไงจ๊ะ
อ่า ก็ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด รวมๆแล้วก็ประมาณ แปดเก้า ปี
อ๋อ
เออแล้วแปดเก้า
แล้วไง
ปีเนี่ยเขาก็แบบดังไง
อ่า
ดังแล้วทีนี้เขาผลงานดีไง
อ่าฮะ
อ่ะให้ทายว่าผลงานเขาเข้าชิงรางวัลมากี่รางวัลแล้ว
ถ้าแปดเก้าปีเข้าชิงรางวัลเหรอ
อืม อืมเหรอ
เขาก็คงอ่ะปีละรางวัลนะเป็นแปดเก้ารางวัลประมาณนี้
โอ้โห ดูถูกแฟนพี่มากๆบอกเลยว่า
เหรอ
สามสิบ
เฮ้ย
จริง
นี่ชิงรางวัลอะไรเนี่ยสามสิบรางวัล
<laughs> ใช่แสดงว่าคือแบบคุณภาพมากๆอ่ะ
เยอะมาก เออ
สามสิบ รางวัลเข้าชิงนะ
นี่คือเข้าชิงสามสิบรางวัล
ใช่ แล้วรางวัลที่เขาได้รับ สิบห้าช็อกปะ
สิบสิบห้านี่ก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากนะ
ก็คือครึ่งหนึ่งเลยอ่ะครึ่งหนึ่งเป็นของเขาคนเดียวอ่ะที่เหลือ
เยอะมากๆเออ
คนอื่นแบ่งๆกันไปคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ก็แชร์แชร์ถือว่าแชร์แล้วกันเอ
ใช่ด้วยความที่ได้รางวัลเยอะอย่างนี้นะน็อตเขาก็เลยถือว่าเป็นดีเจเซเลบแล้วตอนเนี้ย
อ ครับ เหรอ
ไม่ใช่ดีเจทั่วไปทำให้ค่าตัวเขากลายเป็นดีเจที่ราคาสูงที่สุดในโลก
เอาง่ายๆ ผมว่าอันนี้เยอะมากสำหรับผมละหนึ่งล้านต่อหนึ่งงาน
หนึ่งล้านต่อหนึ่งงาน
อ่าเยอะมาก
ดูถูกแฟนพี่จริงๆเยอะกว่า
เยอะกว่านั้นอีกเหรอ เฮ้ย
ไม่บอกไม่บอกว่าเท่าไหร่ ลองให้ผู้ชมทายเล่นดีกว่า
เออ
คิดว่าค่าตัวของเคลวินแฮร์ริสเท่าไหร่คะเออ
ดีเจแพงที่สุดในโลกแล้วครับผมถ้าให้เดาเล่นๆนะครับผมก็น่าจะถึงตัวเนี่ยต่องานนะครับผมน่าจะแถวแถวประมาณเกือบเกือบสิบล้านบาทอะไรเงี้ยนะครับถูกๆที่สุดที่มาไทยเนี่ยก็น่าเขาถึงตัวกันที่เคยแอบแอบได้ยินมาก็สองสามล้านแล้วนะฮะก็ถ้าจัดระดับโลกขนาดนั้นรวมถึงค่าบินค่าเที่ยวค่ากินค่าอยู่นะครับผมรับรองผมว่าต้องมีประมาณสิบล้านแน่นอนนะครับ
คิดว่าคงอยู่ประมาณสี่ถึงห้าล้านนะคะ เพราะว่าจากที่มาเนี่ยก็แบบบัตรก็เกือบครึ่งหมื่นแล้ว ก็เอาจริงๆสิบล้านเลยก็ได้อะ
เออน่าจะประมาณสิบสองล้านอะไรอย่างงี้มั้งครับเพราะว่าน่าจะ mix เพลงเก่งหรือว่าเปิดเพลงได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่านะประมาณสิบถึงสิบห้าล้านเลยนะฮะเพราะว่าเพื่อนผมขนาดเป็นดีเจร้านน้ำชาธรรมดานะสามพันสี่พันเลยอะผมคิดว่าแบบระดับโลกเขาต้องแบบยิ่งกว่านี้มากๆเลยอะนะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่ใช่ดีเจไม่ใช่ดีเจ
อ่า
รู้ไหมเคลวินแฮร์ริสเนี่ยค่าตัวรองๆจากเลดี้กาก้าจัสตินบีเบอร์แล้วก็เทเลอร์สวิฟต์เลยนะ
โอ้โหนี่คือ top four
นี่คือคือ list นี่คือใช่แต่ละคนนี่คือระดับ top ทั้งนั้นเลยนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากรู้จริงๆ
อืม
ค่าตัวเขาเท่าไหร่สุดๆแล้วนะแปดล้าน
อืม ไม่มากกว่านั้นอีก
ไอ้บ้า นี่ค่าตัวคนเหรอเนี่ย
จริงๆเฉลยดีกว่าเขาค่าตัวต่อหนึ่งโชว์นะสิบสี่ล้านบาท
ครับ ครับ สิบสี่ล้านบาทหรือว่าถ้าเป็น
ก็ตีเป็นสี่แสน
สี่แสนกว่าเหรียญ
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเขามีซิงเกิลออกแทบทุกเดือนเลยไง
อ๋อ
เขาก็เลยมีค่าตัวที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าบางทีก็ทำเพลงตัวเอง บางทีก็ไป feat ให้คนดังๆด้วย
เอ่อดูไทยๆได้สิบสี่ล้านต่อหนึ่งโชว์อ่ะ
เพราะฉะนั้นไปสมัครเป็นแฟนจะง่ายกว่าถูกปะเอ้
ครับผมเออ
ย
เอช
องค์ประกอบที่ทำให้เขาค่าตัวสูงสุดในโลกก็อย่างที่บอกไว้ครับว่าเขามีความสามารถในเรื่องของการ produce การเขียนเพลง แล้วก็รวมถึงการร้องด้วย ซึ่งมีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็การที่เพลงเขาเนี่ยขึ้นชาร์ตในระดับอันดับ top สิบเนี่ยในหนึ่งอัลบั้มเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็ตอบโจทย์ว่าทำไมเขาถึงเป็นดีเจที่มีค่าตัวที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้ แล้วผมว่าก็น่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกอีกสักพักเลยครับ เพราะว่าเขา เรียกว่าได้รับการยอมรับจากกลุ่มที่เป็นคนฟังด้วย แล้วก็กลุ่มที่เป็น ดีเจด้วย
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของเควินแฮร์ริสเลยจริง
ใช่
ๆ นี่ถ้าผมไม่ติดเบญจเพสนี่ถือว่าพอๆกันเลย ระดับเดียวกัน
ยังไม่จบด้วยเออ
เรียกเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยแฮร์ริสแน
โอ้ยกล้ามากนี่ตะกี้บอกสองสามปีที่แล้วฮอตมากใช่ไหมจริงๆไม่นะต้องปีนี้เลย
่ ครับ จริงเหรอ
โอ้ยฉันน้ำลายก่อน
<laughs>
<laughs> ปีนี้เนี่ยฮอตสุดๆเพราะว่าเขาไปถ่ายชุดชั้นในให้แบรนด์ดังระดับโลกมา
ครับ อ่า
แบบถ้าเห็นนะคือแบบอยากตัดภาพตัดภาพเข้าเลยคือเซ็กซี่มากอยากจะแบบเอานิ้วแบบปุ๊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 บเงี้ย้
โอ
พี่นะยกให้เป็นดีเจที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกตอนนี้เลย
แหมคุณหมวย หน้าตาคุณจริงมากเลยนะครับ ขึ้นเลือดเส้นเลือดขึ้นสมองเลยนะ ชอบใช่ไหม
ชอบมากค่ะ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening. Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Social Geek.
ช่วง Social Geek ในวันนี้นะคะ ก็เอาใจคอเกมกันไปเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเกม พี ซี หรือเกมบอร์ดอะไรต่างๆนะคะ ขอให้วางลงก่อนเลย เพราะวันนี้ติวพามาที่ร้านนี้เลยค่ะ Game Over Lounge นะคะ ที่ที่เป็นสวรรค์ของคนรักเกมเลยทีเดียว บรรยากาศนะคะ เข้ามาเนี่ยเหมือนกับเราได้เล่นเกมอยู่ที่บ้านเลยทีเดียว บรรยากาศมาขนาดนี้แล้วติวขออนุญาตโทรตามเพื่อนมาเล่นเกมก่อนนะคะ แต่น็อตไปไหนเนี่ยน็อตน็อตโทรตามน็อตก่อนเลยโทรตามน็อต และตอนนี้นะคะติวก็อยู่กับคุณทิวเจ้าของร้าน Game Over Lounge แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณทิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติวถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่าว่าร้าน
ครับ
Game Over Lounge เนี่ยเป็นมายังไงคะถึงได้มีขึ้นมา
Original concept ของผมคือนี่ผมอยากทำให้มันเป็น gaming เลย อันนั้นคือ
อืม
main idea คือผมเองเป็น
คนชอบเล่นเกมด้วยหรือเปล่า
ในเกมอยู่แล้วครับคอนเซ็ปต์ก็เลยเอออยากให้เป็น
อืม
gaming ครับ ผมก็เลยสร้าง
ค่ะ
arena ไว้ห้องเก็บเสียงสองห้องไว้แข่งขันเป็น
อืม
training ground อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมว่า gaming ทางด้านของเราที่เราทำมาผมอยากเน้นทางด้านเกมเมอร์ที่เล่นอะไรที่มัน จะ ค่อนข้าง advanced กับ peak ของเทคโนโลยีแล้วก็
อืม
ต้องมีทีมเวิร์กต้องมี leadership อะไรพวกเนี้ยครับ มันจะจะค่อนข้างจะเน้นไปทางด้านเป็นสปอร์ต
อืม อ่าสปอร์ตมากกว่า
มากกว่าใช่ใช่
หลังจากที่เปิดมาตอนนี้ได้ประมาณกี่เดือนแล้วอะคะ
ผมเปิดมาได้ประมาณห้าเดือนแล้วครับ
อืมห้าเดือน feedback เป็นไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่เขาจะมาเพราะว่าเป็นเอ่อเรื่องอาหารบรรยากาศจะเน้นทางด้านโซเชียลมากกว่า
ค่ะ ก็เหมือนว่าเราได้มาสังสรรค์รวมกันกับเพื่อน
นะครับ
และอย่างในร้านเนี่ยมีเกมอะไรบ้างอะคะ
ถ้าอยู่เป็นเกมเมอร์เลยเราก็มีพวกแบบ พี ซี Gaming จะค่อนข้างแบบ competitive level หน่อย จะเป็นคอนโซลจะแบบพวก commercial หน่อยๆ พวก
อืม
PlayStation Xbox Wii อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราก็จะมีพวกบอร์ดเกมเอ่อหลายแบบหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นพวกฟรีเกมมันที่แบบ เอ่อไม่ค่อย complex เท่าไหร่ หรือไม่ก็แบบบอร์ดเกมแบบใหญ่ๆ
ค่ะ
เลยที่ใช้เวลาเล่นก็สำหรับ
อ่า
เอ่อพวกเกมเมอร์อีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ อยากถามนิดนึงว่าใครที่สามารถมาเล่นเกมได้บ้างอะคะ อย่างรายละเอียดในการมาเล่นเกมที่นี่
เอ่อใครมาก็ได้ครับ เรามีเกมฟรีที่สำหรับทุกคนที่ยังอยากมาทดสอบที่ของเรา หรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบเกมประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจะมานั่งเล่นอย่างเดียวก็ได้ครับ
ค่ะ
เราจะมีแบ่งอีกแบบนึงเป็นพวก members คือพวก พี ซี
อ๋อพี
คือค่อนข้างที่เราจะค่อนข้าง
ซี
limited จะน้อยหน่อย เพราะว่าสเปคของเครื่องเราค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่ว่า member เนี่ยที่เป็นนี่แค่คนใดคนหนึ่งเป็นพาเพื่อนมาเล่นกี่คนก็ได้
อ๋อเราก็พาเพื่อนอย่างติวสมัครเองคนเดียวแล้วก็พากลุ่มเพื่อนมาเล่นได้เลย
ใช่
สำหรับห้องนี้ครับ พี ซี Room โอ้โห นี่ถ้ามากับเพื่อนนะ ต้องบอกเลยว่าฟิน เพราะว่านั่งเล่นรวมกัน อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจอ ซี พี ยู เมาส์เมาส์หูฟังทุกอย่างคุณภาพดี รวมไปถึงเก้าอี้ด้วย แต่ที่เจ๋งที่สุดคือตรงนี้ เขาบอกว่าแต่ละอย่างนะครับผมเซตมาเพื่อคอเกมจริงๆ นี่ขนาดผมไม่ได้อินเกมเลยขนาดนั้น มาตรงนี้ยังรู้สึกว่า โอ้โห มันคือสวรรค์ของคนที่เล่นเกมมากๆอะ อีกหนึ่งโซนถัดมาครับที่ต้องบอกว่า โอ้โห ผมนี่ก็อินอินเหมือนกันกับคอนโซลเกมครับ ตรงนี้เนี่ยมีทั้ง PlayStation โฟร์ หรือว่า พี เอส สี่ นั่นแหละ มี Xbox มีเกม Wii ให้พวกเราได้เล่นกัน ส่วนตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังอินบอลอยู่ เล่นฟีฟ่าอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ในร้านนะคะ นอกจากจะมีเกมให้เราเลือกเล่นแบบมากมายหลายชนิดนะคะ แล้วก็มีอาหารเบอร์เกอร์แบบนี้นะคะ ที่คุณทิวบอกเรามียังมีอะไรแบบอื่นอีกไหมคะ
ครับครับ
มีบริการ
แล้วแต่ timing ของในวันนะครับวันเวลาตอนเช้าเราก็จะมีเวิร์กช็อปเหมือนกันคุณครูหรือไม่ก็จะเป็นจากธุรกิจหลายแบบเขาจะมาติดต่อเราทางด้านทำให้ใช้
ค่ะ
space ของเราเป็นเป็น
อ๋อขอสถานที่ในอ่ะทีนี้ติวอยากรู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะมีแบบบริการเพิ่มอะไรทางด้านไหนอีก
ใช่
หรือว่ามีการขยายสาขาไปที่ไหนหรือเปล่า
เอ่อตอนนี้ผม aim เอ่อเล็งไว้จะอยากไปที่ฮ่องกงกับที่โตเกียวอยู่ครับใช่เพราะว่าผมว่า
อืมค่ะ
market ที่นั่นมันจะช่วย expose แบรนด์ในเอเชียได้ได้ดีได้ดีกว่า
แล้วอย่างนี้อยากรู้นิดนึงว่าคนที่มารู้จักร้าน Game Over Lounge เนี่ยค่ะเราโปรโมททางไหนบ้างเขารู้จักได้ยังไง
ครับ ตอนแรกๆก็คงเป็น word of mouth นะครับแต่ว่าที่เราได้ดีก็คือทางด้าน Instagram อยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
คนชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันมันสนุกสนานอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ผมผมว่านะครับ
อ่ะตะกี้เห็นบอกแล้วว่ามี Instagram งั้นเดี๋ยวให้คุณทิวฝากร้านเลยละกันว่าจะติดต่อทางร้านได้ทางไหนหรือว่าตั้งอยู่ที่ไหนมายังไงอ่ะ
ครับ เอ่อได้ครับทาง Instagram เราก็ Game Over บี เค เค นะครับเอ่อเราอยู่ที่ทองหล่อตึก Liberty Plaza ชั้น บี หนึ่ง ครับ
อ่านั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณทิวมาก ๆ ที่พาพวกเรานะคะ มาชมร้าน Game Over Lounge นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาจริงๆถามพี่ติว
อืม
ชอบโซนไหนมากที่สุด
พี่เหรอ ก็ต้องง่ายๆอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ถนัดใช่ไหม แล้วก็พวก
อ่าฮะ
พี ซี ไม่เหมาะกับพี่ต้องเป็นเกมพวกเกมบอร์ด
ครับ เกมบอร์ดคืออะไรหมายถึงว่า
เกมบอร์ดพวกที่อยู่ในกล่องทั้งหลายอ่ะ เหมือนพวกเกมเศรษฐี
อ๋อ เกมบิงโกเกมอะไรพวกนี้ใช่ไหมจะชอบแบบนั้นมากกว่า
พวก เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ อยู่ประจำโต๊ะ แล้วก็มันได้คุยแล้วก็หัวเราะกับเพื่อนๆทุกคนไง
จริง
มันสนุกไง อันนี้มันดูแบบ มันดู
มันเป็นสำหรับผู้ชายไปสักนิดหนึ่ง
เออมันดูแบบเครียดไปนิดนึง
เนาะแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าที่นี่อ่ะมันเป็นเหมือนบ้านที่มีความเนิร์ดเกมอ่ะ
อืมอืม
เข้าใจความหมายว่าว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมาเล่นเกมบ้านกูเว้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเข้าไปถึงโอ้โหมีคอมเต็มไปหมดเลยมีโซนแบบ
เข้าใจ อืม
พี สี่ มี Xbox มี
อืม
Wii มีโต๊ะพูล
คือครบ แถมมีอาหารให้กินด้วย
ใช่ไหม
อืมเหมือนอยู่บ้าน
มันเหมือนบ้านเด็กเนิร์ดอะชอบจริงๆเลยนะครับผม
<laughs> อ่าแต่ว่าถ้าใครนะคะ ติดใจบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศที่เหมือนอยู่บ้านเล่นเกมไปแล้วก็ทานข้าวไปเหมือนอยู่บ้านนะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมร้านนี้เลย
ครับ
Game Over Lounge นะคะ
นี่อยู่ตึกลิเบอร์ตี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูพี่
มาลุย
เอาลูกนี้เลย
เย้
จริงๆ วันนี้เนี่ยถือว่าครบทุกเรื่องราวเลยนะไม่ว่าจะเป็น่
ใช
เรื่องของ Social Geek Music Madden เรื่องของดนตรีที่พี่เนี่ย บ้าผู้ชายมากเลยวันนี้
ต้องจัดเรื่องแบบนี้อีกละ
เออ รวมไปถึงช่วง Food Feed เรื่องของอาหารวันนี้ครบมากจริงครับ
ใช่ เรียกว่าครบทุกเรื่องราวที่เป็นเรื่องอัปเดตเลยนะ เรื่องเทรนด์แต่ว่าคราวหน้าเราจะมาอัปเดตเทรนด์อะไรเนี่ยต้องติดตามได้เลยนะคะ
ใช่
ในรายการ Whappening
สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางช่องวันจำไว้ให้ขึ้นใจเลย
ใช่ รวมถึงสามารถติดต่อเราสองคนนะคะ ได้ สอง ช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น follow at Whappening ที วี รวมถึง Facebook Fanpage Pepsi Thai เพราะเรารู้ก่อนตั้งแต่เกิด
ดีมาก ใครยังไม่ follow follow ด้วยนะ
follow เล ย
What?
Whappening.